ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวรถไถ Kubota นะครับ อายุ เจ็ดสิบ ปีครับอ๋ออายุเกือบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ เป็นรถไถ Kubota รุ่น L หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ L หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นรถที่ไม่มีผลิต นานมากแล้วผม แล้วก็มีเข้ามาในประเทศไทยน้อยมากนะครับสำหรับ คนที่ใช้งานรถรุ่นนี้ครับ ส่วนมากจะซื้อไปสะสมนะครับ คนที่จะซื้อไปสะสมส่วนมากก็คือสมัยก่อนรถเข้ามาก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ แล้วก็ พูดง่ายคือสมัยก่อนคนยังไม่มีตังค์มากครับ แต่ใน วัยยุคคราว ทุกวันนี้ครับ ก็คือคนสมัยนั้นเริ่มเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าร่ำรวยมาแล้วครับ ส่วนมากก็จะเก็บรถรุ่นนี้ไว้ครับ ใครที่อยากได้รถรุ่นนี้ครับ เป็นรถเก็บสะสมนะครับ แอดก็ มารีวิวนำเสนอให้นะครับ เป็น Kubota รุ่น L หนึ่งสี่ศูนย์ ครับ ในเกรดสะสมนะครับ เพราะว่าแอดก็ไม่เคยเจอรถที่สวยขนาดนี้มาก่อนนะครับ สวยแบบเดิมสนิทเลยครับผม เดี๋ยวจะมาเดินรีวิวรอบๆนะครับ ใครที่อยากจะเอาไปสะสมนะครับ แต่รถยังใช้งานได้นะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เครื่องดีมากครับ เครื่องดีไม่มีไอครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวนะครับ ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ยางหลังก็ให้หลังขวาให้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ดอกเต็มเลย เอ่อ เจ้าของรถเดิมก็น่าจะไปซื้อ อ่า ซื้อมือสองมานะครับ ไอ้ดูพื้น รอยเหยียบเนี่ยครับ สวยมากครับ แอดอยากจะปล่อยให้กับ เอฟ ซี นะครับ เอ่อ อยากจะปล่อยให้กับ เอฟ ซี เพื่อที่จะเอาไปสะสมต่อนะครับ สำหรับ รถรุ่นนี้แอดมีอยู่ อ่า สองคันครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้หมดเลยครับ เพราะว่าแอดอยากจะ ใช้เงินมาสร้างร้านให้เสร็จนะครับ ตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ดู โอ้โห นี่กรองโซล่าเนี่ยเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม จริงๆต้องมีตัวล็อกกรองนะครับตัวนี้ สายน้ำมุงน้ำมันเนี่ยเดิมหมดเลยครับ จะให้ดู ยางหน้าเนี่ยให้อยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับผม เพราะมันมีแตกลายงานะครับ แต่ความเดิมความสีเขียว นะฮะพวกกรองอากาศนะครับ มันหาไม่ได้นะครับ เพจอลูมิเนียมนะครับ แทบจะ เดิม นี่ครับกรอง อากาศด้านบนนะครับเป็นความเท่ของ L หนึ่งสี่ศูนย์ คือมันจะเป็นด้านนี้ครับ เป็นของ Nippon Denso นะครับผมของแท้จากญี่ปุ่น เพจด้านหน้า Kubota นะครับยังอยู่นะครับ มาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็ ยังแห้งนะครับได ชาร์จก็ยังเดิมๆอยู่ครับ โทรศัพท์อาจจะสะท้อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้แดดแรงนะครับ ขาไก่เดี๋ยวแอดเปลี่ยนให้นะครับอันนี้มันไม่สวยครับเขาดามไว้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับขาไก่เนี่ยดูเสื้อครับเสื้อเพลาสวยๆนะครับ L หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับเพจอยู่ครบหมดครับเกียร์ใช้ได้ทุกเกียร์นะครับ ยางหลัง ซ้ายก็ให้อยู่ประมาณ ประมาณหก หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ มาดูเสื้อเพลาด้านหลังนี่สวยครับ สวยแบบไม่เคยเจอมาก่อนอันนี้คือเขาเอาไว้สำหรับใส่โรตารี่นะครับ มาพร้อมกับโรตารี่แล้วก็ผานผานสองนะครับเขาไว้ไถเล็กๆน้อยๆครับคือ เอฟ ซี จะเอาไป ไถก็ได้ครับไปไถเล็กๆน้อยๆเอาไปสูบน้ำก็ได้ครับโดยต่อเข้ากับชุด พี ที โอ ด้านหลัง มาเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ทนี่ไม่ต้องเผาหัวเลยครับเอาคันเร่งลง หน่อยหนึ่งเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไม่ไม่รอรอบเลยครับ ดูนะดูมือแอดนะครับไม่เผาหัวนะครับ คันเร่งลงนะ เกียร์ว่างนะครับ เมื่อกี้เอาคันเร่งลงน้อยหน่อย อ่าเดี๋ยวใหม่ อ่าเอาคันเร่งลงเยอะๆนะครับดูนะดูมือนะครับ เป็นเครื่องสูบเดียวดีจัดเลยครับ ก็เดี๋ยวสาธิตการ เอ่อขับให้ดูนะครับผมจากผู้เชี่ยวชาญ มีอุปกรณ์มาก็คือผานหลังแล้วก็ ชุดโรตารี่นะครับให้โรตารี่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวสาธิตการขับการใช้งานครับ เนี่ย สูบนงสูบน้ำครับไถเล็กๆน้อยๆปั่นแปลงผักแปลงหญ้าได้นะครับ มีโรตารี่ให้นะครับโรตารี่ของเขาเองนะครับ ให้หมดเลย ก็เดี๋ยวทำขาไก่ให้นะครับผม วงเลี้ยวแคบมากครับ อ่า กำลังดีนะครับ เอาไปจอดโชว์ก็ได้ครับ เพราะว่ามันรถไม่มีรุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ อ่าถอยหลัง เป็นคันเร่งมือนะครับผม แอดชอบมากนะครับ คือเป็นรถที่สวยมากครับ สะสมนี่คือบอกได้เลยว่าไม่ไม่ค่อยมีคนมีนะครับ เพราะว่ารถมันที่สวยๆเหลือน้อยครับ ส่วนมากก็โทรมๆหมดแล้วครับ คิดดูว่ารถอายุจะเจ็ดสิบปีแล้วครับ ยังสภาพได้สวยขนาดนี้ครับ คือแอดก็อยากจะแบ่งปันให้กับคนที่เอาไปเก็บสะสมนะครับ สี่หมื่นห้าไม่แพงนะ อุปกรณ์มีผานหลังแล้วก็โรตารี่ครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ